สวัสดีครับ วันนี้มีโฉนดที่ดินอยู่แปลงหนึ่งนะครับ เอ่อมันทั้งหมดสองคูหานะครับสองคูหาเนี่ยมันอยู่ซอย ตลาด ต่อการค้ากับตลาดเทศบาลครับมันอยู่ตรงกลางพอดีครับมันเป็นร้านขาย เอ่อ ขายเกี่ยวกับไอ้สุขภัณฑ์อะไรนี่แหละ ขายเกี่ยวกับไอ้ไอ้ แล้วก็สองห้องนี่มันเป็นตึกสามชั้นนะครับ จะขายอยู่สองห้องนี่จะขายหกล้านนะครับ คือเจ้าของเขาจะขายด่วนครับหากท่านไหนอยากได้ก็ โทรศัพท์มาถาม ศูนย์ แปด แปด เก้า ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ แปด นะครับดินพร้อมโอนนะครับ มันเป็นตึกตึกแถว สองห้องอยู่แถวถนนประชาราษฎร์ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ หากท่านไหนสนใจก็ สมัยก่อนลุงก็หลายราคาตั้งสูงมากกว่านี้เดี๋ยวนี้จะขายด่วนครับหกล้านนะครับ หากท่านไหนสนใจก็ โทรศัพท์มาถามก็ได้นะครับถนนประชาราษฎร์นะครับอยู่ตรงกลางใจเมืองจังหวัดสกลนครพอดีนะครับ มันมีหลายคนติดต่ออยู่แต่ถ้าใครมาซื้อก่อนจะขายก่อนครับขอบคุณครับ